มาเต็งเออ ว่าใจเก็บตามหัวหน้ามาเร็วๆไอ้เต็งเก็บตามหัวหน้ามา มาเร็วๆเก็บเดินเก็บเดิน
ไอ้นุ้ย เฮ้ยกล่าวกูกันเนี่ยเก็บโดนที่กล่าวกันเตี้ยนุ้ยกล่าวกันกล่าวกัน พี่นุ้ยพี่เท่งครับรอผมด้วยสิครับรอผมด้วยพี่นุ้ย
เก็บเดินกว่าใจเต็งเก็บเดิน มาเร็วๆ
ไอ้นุ้ยกล่าวกูกันสิ
เก็บมาเต็งเออ
ไอ้นุ้ยกล่าวกูกันนะนุ้ยรอผมด้วยพี่นุ้ยพี่เท่ง
เก็บเดินเต็งเออเร็วๆ
ว้าจะไปไหนมานี่ ช่วยทีนี้ <laughs> จะไปไหนพ้น ได้ตีเลยกูนะ
พอมันรบรัดนี่กำมัดนายเทงเอาไว้ได้ นี่มันรบรัดและกำมัดนายเทงเอาไว้ได้
แล้วกูเจ็บปวดลิ้นใจ มึงมาลงมาทำไร <laughs> ไอ้มนุษย์หน้าหูมึงจะหนีกูไปไหนพ้น <laughs> แม่งจัด ต่อไปนี้กูจะไม่มีเพื่อนได้เจอนุ่นนุ่ยอีกแม่ เดินนัดเปลือเปลือเปลือตะบอกกล้วยแต่เงออยากอยู่ประนายตายโห้งเปลือ แม่งจัด ไอ้มนุษย์ กูจะถามว่ามึงเป็นใคร เออเออ ทำไมมึงไม่พูด มึงไม่พูดกูจะแดกมึงเหรอ แล้วมึงบีบคอกูแรกเออจริงด้วย อ่ะกูจะปล่อยมึง อ๋อ อ๋อจะไปไหน นั่ง ยืน นั่ง ยืน นั่ง ยืน ยืน ไอ้เปรตกูจะให้ยืน แล้วมึงตามทิกเซ็กละหยัดแม่ กูตำปวดโต๊ะ มึงด่ากูไม่ก็ป้มใจด่า แล้วอะไรเมื่อตะกี้โอ้คำว่าเหยียดแมนคือคำอวยพรของพวกมนุษย์ครับ อ๋อคำอวยพรครับขอบใจมากไอ้เหยียดแม่ช่วย แม่หมอลบเสียแล้ววะ กูถามว่ามึงเป็นใครเป็นคนก็ไม่ใช่เป็นใคร ฮันละตะไคร้ก็เพราะลังกลัว ภาษากลางเขาเรียกว่าตะไคร้ ตะไคร้ใบยาวๆ เขาไว้ใส่แกงอันนี้คนคนเขาไว้ใส่เคยไอ้เปรต กูถามว่ามึงชื่ออะไร ผมนี่ใช่ แล้วถ้ากูนึกได้กูตกใจมึงลืมมันแล้วนี่ อะไรชื่ออะไรแล้วนี่กูอันนั้น มึงชื่ออะไรชื่อถูกเออถิงครับ โอ้ชื่อเทงครับ เออไอ้เทงนะครับ แล้วมันคนที่มากับมึงหล่อๆเขาชื่ออะไรฮะคนที่หล่อๆมากับพวกมึงมันชื่ออะไร คนหล่อๆใช่ชื่ออะไรปิวุฒิไม่ใช่ กูรู้จักดีโอ้ ตัวนาทอง นาทองกูรู้จัก ขับรถสิบล้ออยู่ประจำ ผมดังนาทองอยากรู้จักหมดแล้ว คนที่มากับมึงหล่อๆโอ้กว่าใจเทพนุรัตน์กับ คว้าชายเทพนุรัตน์ขับหล่อนะเทงขับล่อเออแล้วแล้วคนที่มาเจอกูคนแรกไอ้ที่หน้าคล้ายๆวัวชน มันชื่ออะไรฮะไอ้ตัวที่หน้าคล้ายวัวชนมันชื่ออะไร ที่หน้าคล้ายวัวชนใช่มาเจอกูคนแรก เดี๋ยวเดี๋ยวผมตกใจตอนเดี๋ยวดึกเลยคนชื่ออะไร
เดี๋ยวจ่ายจึงจะคิดนะพระเจ้าคุณ ยายถึงจำกูได้ ผมกาตาเต่าเลือน ให้ถึงจงเลือนจงวันจงลุย ยายถึงจำเจอกูได้แล้วพระเจ้าคุณเออ
มันชื่ออะไรไอ้หนุ่นนุ้ยครับ
แม่มจับตกลืมหน่อยถึงนะ
เออนี่เทงครับมึงเรียกไอ้ขวาชายเทพนรัตน์ออกมาพบกับกูดิ เพราะกูชอบขวาชายกูรักขวาชาย กูอยากได้ขวาชายไปเป็นผัวก็มึงจ้างพลตางกันอย่างนั้น ขวาชายก็เป็นตั้งองค์ราชทายาทเป็นลูกเจ้าเมืองที่แต่งงานกับต้นปลือแต่งได้ไม่ได้ไม่เกี่ยววันนี้ต้องไปกับกูนะ